ป่านนี้พี่เพลินจะเป็นยังไงบ้าง ไม่มีโอกาส ได้บอกเรื่องนี้ให้เสด็จพ่อแม่รู้เลย พี่เพลินเมียรักก็คงจะรอเราอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนี่ก็อยู่ในท่ามกลางศึกกลางสงคราม
มาแล้วครับ
จะตกลงว่าดีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
แป๊บ มาแล้วเว้ย
มาแล้วเว้ย
เลย
ไอ้คนหน้าด้าน
ไอ้หน้าด้านเอ้ย
ทำกระท้อได้ยอมรับ
เอากระทงแล้วไม่ยอมรับ
ไอ้หน้าด้านเลย
ไอ้หน้าด้านเอ้ยเขาไม่รับได้เสือกเอามาให้
ว่าไง
ว่ามัน
อ่ะมาแล้วเว้ย
มาแล้วเว้ย
มาสิเว้ย
มาสิวะ
มาแล้วเว้ย
มาแล้วเว้ยขบวนการหาลูกเขย
ไอ้ถ้วย
นะ
มึงว่าใครอ่ะ
ว่ามัน
อ๋อ
เสียงใครมาร้องว่าเรา
ไอ้แถวเมือง ไปมุดหัวที่ไหนวะ
อยู่หน้ากองค่าย
ออกมาเลย
ไหน เอาดิ
ออกมาเลยแล้ว
ออกมาเลย
เท่าที่ฟังเสียงดูแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มาคนเดียว ก็จะมากันสองคน จะเป็นใครก็ต้องรู้จักกันสิ ถ้าไม่รู้จักกันก็จะมาว่าเราแบบนี้ได้อย่างไร
เก่งเจียวมาสิวะ
เราต้องแอบดูก่อนเพื่อความแน่ใจ
ไปมุดหัวที่ไหน ผมมาถึงที่แล้วเว้ย
โอ้ แม่ครูนี่เอง มาถึงกองค่ายเลยดูถือมีดถือไม้มาด้วยท่าทางขึงขัง ตายแน่เลย แสงขเมือง แล้วท่านราชครูมาถึงที่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เอาไงดีเนี่ย
มาดิวะ
ลงไปตอนนี้ไม่ได้มีแต่ตายกับตายอย่างเดียวมา
แน่จริงมึงออกมา ออกมาดิมึงออกมาดิ
ไปมุดหัวที่ไหนวะออกมาสิเว้ย
แน่จริงมึงออกมาดิมึงออกมา
ไอ้นั่นนี่
บอสเนี่ยบอสดิ
ไอ้นี่ดูซื่อๆดีเดี๋ยวเรียกมันมาหลอกถามหน่อย เอ้ย แก เฮ้ยแก ข้างหลังอะข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง เออข้างหลังหันมาเลยหันมา ข้างหลังอะ
ไม่มี
ซื่อซะจริงๆ ข้างบนข้างบน ข้างบนอ่ะ จะเจอกันไหมเนี่ย
ไอ้ซองอะ ถึงขึ้นไปพับฉากอะ
ไม่ใช่
อะไรวะ
บนกองค่ายนี่ หันหลังมาบนกองค่ายนี่
เอ้า
เร็วขึ้นมาหน่อยเร็วขึ้นมาหน่อย
อะไร
ช่วยขึ้นมาหน่อยได้ไหมฉันไม่กล้าลงไป
อ่ะ อะไรวะ
ฉันกลัวนู่น
ไหนวะ
ไปข้างหลังเลย
โอ้ยแม่มึงไง
ไม่ใช่ กลัวอะไร นู่นไปเขาไปข้างหลังแล้วแกรีบขึ้นมาเลย
ไอ้วะ
กลัวราชครู
ฮะ
กลัว
กระไดอะกระไดอะ
บันไดไม่มีมีทางขึ้นทางลงแค่ทางเดียวไงแต่แกต้องแอบขึ้นมาเดี๋ยวครูก็เห็นก็ตายแน่เลยเนี่ย
อะไรอะ ก็หย่อนเชือกมาดิหย่อนเชือกมา
เชือกก็ไม่มี เอามาหน้าแกก็ขึ้นมาเถอะ
ทางใต้ดินมีเปล่าใต้ดินน่ะ
ใต้ดินอะไรเรานี่มันกองค่ายชั่วคราวเท่านั้น
ไม่มีหรอ
มาแล้วเนี่ย
มันจะขึ้นยังไง
แกขึ้นมายังเนี่ยครูก็มาแล้วเนี่ยอ้าว
อ้าว
แกขึ้นมาได้ไง
นั่นดิฉันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่เป็นไรดีแล้ว แกขึ้นมาก็ดีแล้วขอถามอะไรหน่อย
อะไร
แกชื่ออะไร
ฉันเหรอฉันเป็นลูกครึ่ง
เป็นลูกครึ่ง
ไทยอังกฤษ
อ๋อ ดีจังเลยชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อไทยชื่อกล้วย
ชื่ออะไรชื่อกล้วย ชื่อจริงชื่อภาษาอังกฤษอ่ะ
บานนานะ
บาเนน่า
ใช่
โอ้บานาน่า
เพื่อนฉันชื่อมาลากอ
อะไรมาละกอ
เพื่อนฉันชื่อมาลากอชื่อภาษาอังกฤษมันปาปายา
ชื่อไพรไม่ใช่เหรอ
นะ
เพื่อนแก
เปล่าเพื่อนฉันตอนอนุบาลหนึ่ง
โอ้ ไหนย้อนไปไกลใช่ไหม
ใช่
นี่แกมากับราชครูใช่ไหม
มาเขา
ช่วยบอกหน่อยเถอะว่าครูก็มาที่นี่เนี่ยก็มีเรื่องอะไรหรือเปล่าถือมีดถือไม้มาด้วยอย่าบอกนะว่าจะมาฆ่าฉันใส่ข้าเมือง
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องผิดเลยผิดคาดเลย
ไม่ใช่เหรอ ลองไปนึกว่าจะมาฆ่านะสิ
นี่ ตอนที่แกไปอยู่บ้านเขาอะ ใช่ป่ะไปอยู่มาหลายปีนี่แกไปทำข้าวของอะไรของเขาเสียหายไว้วันนี้นะเขาเอาของที่แกทำเสียไว้เนี่ยมาคืนให้กับแก นึกดูให้ดี ทำอะไรเสียไว้
ของเสีย
เสียหายอ่ะ
เสียหายเสียหายนี่คือแบบชำรุดใช่ไหม ทำอะไร
ทำอะไร
ไม่มีนะไม่มี
ฮะ
ไม่เคย
มันต้องมีสินึกดู
ไม่มีเนี่ยนึกแล้วเนี่ยนึกอยู่เนี่ยก็ไม่มี
แต่ว่าวันเนี้ยเขาจะเอาของชิ้นนั้นน่ะมาคืนให้กับแกเว้ย
เฮ้ย ก็ฉันไม่ได้ทำแล้วเอามาให้ฉันได้ยังไงเล่า
ใช่อะดิ
แปลกนะเนี่ย อะไรอะแล้วมันเป็นอะไรบอกหน่อยได้ไหมล่ะ
เอาอย่างนี้
มันคืออะไรอะบอกหน่อยสิ
บอกไม่ได้
อ้าวแล้วทำไมแกไม่บอกอะฉันจะได้รู้ไงว่ามันคืออะไร
โอ้ถ้าเกิดแกเอาไปนะแกไปซ่อมอีกบานเลย อย่าไปเลยเชื่อฉันเถอะฉันเห็นแล้วของ
ไม่เอาอะ ช่วงนี้ยิ่งงกๆอยู่ด้วยไม่เอาอะ ไม่ได้ทำซะหน่อยไม่เอาแล้วกัน
ไม่เอาไม่ต้องเอา
นี่ไปก่อนแล้วถ้าเกิดครูเขาเอามาให้แบบนี้เราปฏิเสธก็ตายอะสิ
ก็ไม่ตายหรอกเดี๋ยวเขาก็เก็บไว้ขายของเก่าไป
แกแน่ใจนะว่าครูไม่ฆ่าฉันแน่
ไม่ฆ่าไม่ฆ่า
ให้ทำยังไงบอกว่า
เดี๋ยวถ้าเกิดเขาถามแกว่าวันนี้กูเอาของที่มึงทำเสียไว้มาคืนให้กับมึงมึงเอาไหมแกบอกไม่เอาอย่างเดียวเลย
ได้ตกลง
อะไรก็แล้วแต่บอก
ไม่เอาอย่างเดียวเลยนะ
ไม่เอาแต่พืช
ไม่ตายแน่นะ
ไม่ตายแน่นอน
ไม่เอานะไม่เอาอย่างเดียว
เจ๊เจ๊เจ๊ด้านนี้ค่ะ รับแขกค่ะ
ให้เขารับแขกนะ
โอนามิ
สวัสดีครับครู
ลมบินโอนามิ
มาเลย หน้าบีบคอตายหาแล้วไอ้
เดี๋ยวไม่มีมีดก็จะบีบคอนะ โหดจังเลยเนี่ย
ผมปากมึงไว้นะ
เดี๋ยวก่อนครับครูใจเย็นก่อน
ในข้าเมือง ไม่ต้องเอาปากตีกูเลย
ฆ่าได้หมดฆ่าได้ทุกเวลาจริงๆครูครับ
กูจะบีบคอไม่ตายก็ได้นะ แต่กูไม่อยากทำเว้ย
ใจเย็นก่อน
เสียดาย ถามมันสั้นเลยนะ ตอนนี้ไปอยู่บ้านข้า ไปทำในวิชาเพลงดาบเพลงทวนแล้ววะ
มันก็ไม่สั้นเท่าไหร่นะ
ไปทำข้าวของกูเสียหายไว้
ก็ยาวอยู่ครับครู
ตอนเนี้ย กูพามาให้มึงแล้ว พามาถึงที่ด้วย
ครับครู
ถามคำเดียว มึงเอาไหม
ไม่เอาครับ
อะไรว่าผิดหรือไง กลับไป
กลับบ้านไงเขาไม่เอาแล้ว
มึงจะรีบกลับไปไหนไอ้กล้วยบ้านอยู่แค่นี้เดิน19ถึงแล้ว
โอ้โห
ใจเย็น
นี่กำลังทำ
เฮ้ย
ครับครู
ไม่ได้คิดเลยเหรอตอบมาคิดมาหรือเปล่า เอาเลยมาอยู่บ้านข้าไปร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงโทนเอาไว้เนี่ย ทำของที่ข้ารักที่ข้าหวงที่สุดเสียหายไว้ตอนนี้พามาถึงที่แล้วพามาให้มึงแล้ว มึงเอาไหม
เออ
เอาไหม
ไม่เอาครับ
กลับ อะไร
เขาไม่เอาแล้วเนี่ย
ไม่เอาอะไรมันยังไม่รู้เรื่อง
เต็มหูเลย
เดี๋ยวว่าใจเย็น เฮ้ย
ครับครู
ตอนนี้มึงอยู่บ้านข้าได้ทำของที่ข้ารักที่สุดที่หวงที่สุดแต่เสียไว้ ตอนนี้พามาให้ถึงที่แล้วประเคนมาให้มึงแล้วเนี่ย เอาไหม
เออ เอออะไรทำอะไรเสียไว้
เอาสิเอาสิ
นึกไม่ออก เออ ไม่เอาครับครู ไม่
ไม่เป็นเรื่องอะไรกลับดูได้
เขาไม่เอานะพูดอยู่เต็มสองหูเนี่ย
มึงดูดิ ดูเฉย เฮ้ย ไม่เอา ยืนยันว่าไม่เอา แน่ใจไหมไม่เอา นี่เมื่อมึงไม่เอา กูก็ยกให้
แหละ
จะว่าครูเขาได้ไง เดี๋ยวครูก็โกรธนะหรอก
ไม่โกรธหรอก
สรุปแล้วอะไรเนี่ยด้วย
ไม่รู้ดูเอง ขี้เกียจกันท่าแล้วกูอ่ะ
นี่ไง ของที่มึงทำเสียไว้ กูพามาถึงที่แล้วไป
อะไรอะครับ พี่เพลิน พี่ก็นึกว่าอะไรไม่บอกของเสีย พี่เพลินนี่ถ้าพี่รู้แต่ทีแรกนะพี่บอกเอามานานแล้วคิดถึงเลยเนี่ย
เออ นี่
ท้องเห็นใหญ่ขึ้นเลย
นี่
ลูกอ่ะ
พี่สันคำเมือง
กี่เดือนแล้วเนี่ย
เกรงใจพ่อมึงสินี่
ฮะคิดถึงจังเลยพี่กอดหน่อยนะ นะ
เดี๋ยว
คิดถึงคิดถึง
เฮ้ย ออกไปก่อน
อากอดกันเข้าอาซิอาจูบกันเข้าอากอดกันเข้าอาซิอาจูบให้เพราะ
เป็นไร
อะไรอ่ะ
เป็นไร
ก็ร้องเพลงดิ
ยืนเป็นลิงกันขาดอยู่ได้
ร้องเพลงอกหักแฟนข้าไปกอดไปจูบกับผู้ชายคนอื่นอ่ะ
ไหนแฟนมึง
น่าพี่เพิร์นแฟนหนู
ไม่พอแฟนมึง
เออ
เฮ้ยนี่มึงเสียใจที่เอกพระเอกกอดกัน
ครับ
มึงอกหัก
เออ
เฮ้ยนี่ถ้าอกหักมึงร้องอย่างนี้มันไม่เข้ากันนะเต๋า ถ้าอกหักมึงต้องร้องเพลงของยอดนะ
ไม่ร้อง
อ้าวทำไมอ่ะ
ยอดรักเป็นมะเร็ง
อ๋อยอดรักเป็นมะเร็งอ้าวมึงไม่ย้อนไม่ร้องของยอดรักร้องของสายันก็ได้
ร้องไม่ร้องหรอก
ทำไม
สายันเขาไม่ถูกกับยอดรัก
ไม่ถูกกันยังไง
ก็เขาไม่เชื่อยอดรักเป็นมะเร็ง
อ้าวแล้วมึงจะร้องเพลงอะไร
หาเลยป่านนี้ไปเถียงกันอยู่ข้างในไหนก็ไม่รู้
เถียงอยู่ข้างบน
รู้ได้ไง
เนี่ย
เดี๋ยวมีเพลงหนึ่งอ่ะเท่เลย
มึงยังมีเหรอ
พอร้องแล้วร้องไห้เลย
เหรอ
น้ำตาต้องซึมเลย
อืม
เพลงเกี่ยวกับอา ครับ
อะไรวะ
อามีอามีกาฟูเปจิโกนาเซียโบโกกาโบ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  คุย
อยากเต้นแล้วนะ
อยากเต้นแล้วเป็นเต้นแบบไทยเดิม แม่ ไม่เพลิน
จ้าพ่อ
ถือว่าโชคดีเองได้ลูกนะ
อามีอามีกาฟู
ไม่ใส่กำมือไม่ได้
แต่ข้าเมือง
ครับผม
ลูกสาวคนนี้ ข้ามีอยู่คนเดียว
กาโบกาโบกาโบ
ข้ายกให้เอง แต่ถ้าวันหนึ่งวันใด ที่เพลิน กาพ่อมาแล้ว โอ้ขาด กูก็หายใจไม่ค่อยจะออก
ดูนะ
รักษาไว้ให้ดี
ก็แกใส่โอมามิ
ถ้าวันใดที่เปิดเจน้ำตาและกลับมาหาข้า วันนั้น
ไม่หยุดกินเลย
คือวันตายของเองจำไว้
กินตลอด พี่เพิร์น เป็นไงบ้างอย่าโกรธพี่เลยนะ
ไม่โกรธ